มีลูกค้าถามกันมาเยอะเลยนะครับว่าหลังจากที่เราติดโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยเวลาไฟดับเรายังสามารถใช้ไฟได้อยู่ไหมมาครับวันนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง สวัสดีครับพี่โก้
สวัสดีครับ
อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยครับพี่โก้ลูกค้าถามกันมาเยอะเลยใช้โซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยถ้าไฟดับอะไฟมันจะดับด้วยไหมเรายังใช้ไฟได้อยู่ไหม
อ่าอย่างนี้ ผมต้องอธิบายก่อนนะครับ ถ้าตอบสั้นๆเลยก็คือไฟดับดับด้วยนะครับ แต่มันมีเหตุผลในข้อนั้นอยู่ว่าทำไมต้องดับด้วย อ่ามันเป็นหนึ่งในหัวข้อนะครับ ที่ว่าอินเวอร์เตอร์จะผ่าน list หรือไม่ผ่าน list ของการไฟฟ้าก็คืออยู่ตรงนี้ครับ เวลาไฟดับปุ๊บอินเวอร์เตอร์ต้องดับด้วยภายในหนึ่งวินาที ตรงนี้ตรงจุดเนี้ยมันเป็นเงื่อนไขที่การไฟฟ้าแบบ ให้ความสำคัญมากในกรณีที่การไฟฟ้าเขามาดับไฟเพื่อสวิตช์เสาส่งสายส่งภายนอกนะครับ เขาคำนึงถึงความปลอดภัยครับ มันเลยมีข้อนี้เข้ามา เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือไฟดับดับด้วย ในระบบ on grid นะครับ
คือ
ครับผม
หลังจากไฟของการไฟฟ้าหรือไฟ grid ดับลง อินเวอร์เตอร์ก็ต้องปิดการทำงาน
ดับตามใช่
ภายในเท่าไหร่นะพี่
ประมาณหนึ่งวินาทีครับ
หนึ่งวินาทีโหเร็วมากเลยนะ
ใช่ อ่าตรงนี้นะครับตอนเราไป ซี โอ ดี หรือทำการตรวจปล่อยนะครับอ่าตรงนี้แหละใช่ไม่ว่าจะขายไฟหรือขนาน
ครับตัวปล่อยขายไฟ ครับ
จะมีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาเช็คเรื่องนี้ด้วยว่าตรงตามระเบียบข้อนี้ไหม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ single line ที่เรายื่นไปว่าถูกต้องตามที่เรายื่นไปไหมอะไรประมาณนี้ครับผม
อืมโซลาร์เซลล์เรามันจะมีสามระบบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือมีระบบ off grid on grid แล้วก็ไฮบริด
ใช่ถูกต้องครับผม
ครับผมส่วนมากลูกค้าเราก็จะติดในระบบ on grid เนาะใช้ร่วมกับ
ใช่ครับ
grid การไฟฟ้าแต่ถ้าอยากให้เวลาไฟดับแล้วเรายังใช้ไฟต่อได้ก็ต้องติดในระบบไฮบริด
อ่าจะมีไฮบริด
หรือ off grid
กับ off grid off grid ก็คือชื่อเขาก็บอกแล้ว off grid ก็คือไม่เชื่อมต่อกับ grid ตรงนี้เราไม่ต้องแจ้งการไฟฟ้านะครับ แล้วก็เวลาไฟดับ เราก็ยังใช้งานได้ ส่วนไฮบริดเนี้ยขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของลูกค้าว่าต้องการให้เราแก้โจทย์ตรงไหนให้ ซึ่งทำได้เหมือนกันนะครับ เราก็จะแยกโหลดออกมาเหมือนกัน
อ่าพูดง่ายๆก็คือถ้าอยากใช้ไฟหลังจากไฟดับต้องมีแบตเตอรี่
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นระบบที่ต้องมีแบตเตอรี่พ่วงเข้าไปในนั้น
ใช่ครับ
ระบบ on grid ที่ไม่มีแบตเตอรี่พูดง่ายๆคือไฟเขาจะดับ
ใช่ต้องดับตาม
ได้คำตอบกันหรือยังครับทุกคน มีคำถามอะไรอีกสามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ของ EV Power Energy ได้นะครับก็วันนี้ก็สั้นๆเนาะมาตอบคำถามท่านผู้ชมนะครับว่าหลังจากติดโซลาร์เซลล์แล้ววงเล็บนะครับในระบบ on grid ที่ไม่มีแบตเตอรี่นะครับหลังจากไฟดับไฟของโซลาร์เซลล์ก็จะต้องดับด้วยเป็นเงื่อนไขเป็นกฎข้อบังคับของการไฟฟ้านะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ EV Power Energy ด้วยนะครับวันนี้ผมกับพี่โก้สวัสดีครับ
E V Power Energy.